เปิดปัดไปครับผมจังหวะนี้ครับจัดเต็มฮะ
Jungling, let's push.
ไม่มีแล้ว cardio เบาๆ30 นาทีก่อนนอนเฉย แพนเดอร์บูเรียบร้อยฮะแตกพ่ายไป สกอร์เป็น0-3ครับเงินนำอยู่ 1K วาวิลูมาครับทางด้านของแพนเดอร์บูสตันเปิดซอมแฮมเบอร์ครับ เอชเบนครับผม โซลเคิลจิ้มผ่านมาครับไอจัดการนั้นเอชเบนไปฮะ อิวิตันเคว้งใส่ด้านของฝั่ง แพนด้าบูเรียบร้อย double kill ของฝั่งไอไอฮะ จับล็อกบูชแบ็กไว้ครับชิลิงทัศแปะยังต่อ หลุดออกเทนโคฟิได้เจอเอ็กคอนช็อตครับ ยิงหัวเข้าเจอทีแล้วก็ไอไอจัดการแพนด้าบูไปฮะคิวลิสปีของสามไอ ฝั่งนั้นแมทธิวก็บอกว่าเดี๋ยวรวบให้ได้ฮะ นี่ครับจัดเต็มไปเลยครับส่วนอาร์เบดก็จัดการเอชเบนฮะ ด้านของออสการ์ก็จัดการฟลาย เดมบีบีสคราบาครับ แรมนั้นลงล่างต่อครับอาร์เบด เดี๋ยวต้องรอดูว่าระหว่างเงินของลูน่ากับสเวนครับใครจะเฉิดฉายฮะ แล้วกันพุชแบ็กครับจับร่วมมาโซนเคิลครับ โรลลิ่งทันเดอร์ปาดผ่านเข้าไปฮะ มีการยั้งไว้หนึ่งสเต็ปครับผมแต่ดาวมากดจัดการคลิปไปแล้ว แซฟไปหนึ่งทีครับสามไอนิกกิ้งเพลินๆนะโค้งกลับมาไม่ได้สวอตเคิลดีกว่าครับ บุชแบ็กจับล็อกดึงกันไว้ แล้วก็ชิลคราชไม่มีปล่อยให้อาร์เบดแซฟแล้วกัน ฝั่งลูน่าผมโดนกอนสเตนปาดผ่านเข้าไปแล้วตายมาสุดนี่ครับอาร์เบด จะไล่ต่อหรือเปล่าไอไอซ์ครับไปเห็นดับเบิลดาเมจแต่ก็เข้าไม่ได้ของดามาโกเก็บไปแล้ว ไหลลงล่างมาดามาโกเอาแล้วทอน อันเต็มครับผมที่นั่นไอไอซ์ สมเข้าดักครับติดดิสอาร์ม โรลลิ่งทันเดอร์ชนดิสเบิลรัวๆนะ ชนแบบไม่ต้องเดินและอีคลิปปิดไปได้ครับอาร์ดีซีฮะ โดนเหนืดยาวๆฮะ สกลาป่าแล้วครับทอนอัดเข้ามาต่อ เรียบร้อยครับฟลาย ฝั่งด้านนี้ก็ใส่เดียวมาแบบเต็มที่ มีการปล่อยไอแบลสไปก่อนตายด้วยนะฮะสเวนเงินแซงทางด้านลูน่ามาหน่อยๆฮะ300โกครับ เพราะเหมือนเมื่อกี้เขาฆ่าลูน่าไปได้ฮะแต่ลูน่าก็มีแคมป์สแต็กอยู่ครับฟาร์มสามเหลี่ยม เรมแนนใกล้เข้ามาครับอาเบด โดนพุชแบ็กจับล็อกไว้สปอนเข้ามาแล้วก็นี่ครับอีคลิปลงเต็มข้อผมออสการ์ตายฮะ งางชาร์ปชูเตอร์แล้วก็ตามด้วยไอปลานผมเต็มข้อหายไปเลยครับฟลาย และนี่ไล่ใครต่อครับอาเบด แซฟไปหนึ่งทีครับติดโคฟิลเปล่ากระโดดทำไม่ครับผมหลบไป โดนซิลิเชนขึงไว้ครับสตันเปิดมาหรือเปล่าโดนสตอมแฮมเมอร์อยู่ดี แซฟเรื่อยๆครับอาเบดนี่โห 3-1 นี่ปวดจะจัดครับ รอแซฟอีกทีหรือเปล่าซิลิเชนล็อกไว้เอาแล้วถอนบททางด้านอาเบดตายจนได้ฮะ แมท สเวนมันฟาร์มแบบง่ายมากครับพอๆกับมูนเลย แล้วมูนโดนสฆ่าไปครับในช่วงนาที10ฮะ เรมนั้นแล้วแซฟไปย้ำต่อครับ แล้วสเวนมันจะมี phase ที่รำคาญไปโกเลียนิดหนึ่งฮะ ถ้า BKB บทฮะจะโดน Rolling Thunder ตัดไม่หยุดเนี่ยฮะ ตัดแนวหลังไปครับผมแล้วก็ Sharpshooter ย้ำต่อไอ้ปลาสลงมาเต็มข้อเลยครับต้องอาศัยจังหวะนี้ฮะเข้าจังหวะ2อย่างเดียว เอ้ย โดนล็อกครับผมลอยติด <laughs> เมื่อกี้เหมือนโดนล็อกอะไรสักอย่างผมลอยติดกลางอากาศครับอาเบด ติดหน้าจอเมื่อกี้
Dire don't look too scared.
สตาร์เดอร์สไปหยุดไว้โดนทอสเอาแล้วสวนมาเลยฮะ มาเร็วครับดาร์กมาโก แต่เกมนี้เหมือนดึงระยะไว้ดีนะโนปิง ไม่ได้เข้าระยะทางด้านของแปงโกโรลลิ่งทันเดอร์ปวดเท่าไหร่นักนะฮะ คือตอนนี้ EG ไม่มีตัวชนแบบหนักๆครับเหมือน ฝั่งโนปิง แล้วก็โรลลิ่งทันเดอร์ปาดมาอีครีมครับปัดได้สวยครับดาร์กมาโกตายทางด้านของปฏิบัติสองก็ไม่รอดครับออสการ์ฮะ double kill อาร์ติซี่ครับ รอบนี้ทางด้านของโนปิงครับเสี่ยงที่จะไปเอา โรชาหรือเปล่าเอาร้านทอสบทเข้าไปใส่อาเบดครับอาเบดเกือบเป็นลมหรือเปล่าแล้วก็เอาหน้าไปแน่แต่ว่า timing ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเอเชเบน ได้อาเบดแล้วก็ได้โรชาไปด้วยครับเอจิสอยู่กับเขาฟลายจัดการนั้นแพนเดอร์บูไปครับเอเอตายโรริงครับชนรัวๆเควียงมาย้ำต่อแล้วบีมาลงไปออสการ์ผมได้แบ็คฮะสตาร์ปัดมาที่ฟลายหมดสับสแปนลงไปบีมาลงย้ำต่อที่สเวนสเวนวอลคลายไปแล้วก็ถอยฝั่งนี้ทอสเอาแล้วครับปลดถึงคลินตายฮะ สับๆยิ้มยาวโซเวอร์เคิลมาไม่ติดดิสอาร์มแล้วก็ง้างมาชาร์ปชูเตอร์แบบเต็มข้อปิดถึงด้าน3ไอไปได้ครับ แมทเทล18-21 ครับ ตายไป4ตัวครับ EG ส่วนนั้นโนปิงตายไป2ฮะ
Dire's middle tower
เมคเพลย์มาครับจังหวะนี้สำหรับนั้นโนปิงครับ ลูน่าก็แสงยชาครับ ดักมุมตึกครับผมปัดไว้ไอ้บรานปิดไปได้หรือเปล่าเว้ย โอ้พุ่งออกไปครับแต่เจอชาครามครับ ตัดอยู่ดีฮะไม่ได้ชิลแคลหรือว่าโรลลิ่งหนีฮะ วิ่งเข้าใส่ครับเพชรเป็นซิลิเชนจับล็อกไว้ก่อนครับอาเบด แต่นี่โปรยปลายพายุมาทิปเชนปาดไปครับชาครามปาดยังต่อที่อาเบดฮะ ฝั่งด้านล่างนี้ว่าไงครับโรลลิ่งเทเดอร์ชนอีกทีครับ ม้วนกลับมาปิงก็เรสชนย้ำต่อดาเมจพอหรือเปล่าเหมือนจะไม่พอผมแล้วสเวนกอสเตนมาพัดหายพัดถึงนั้นไอหายไปแล้วครับผม ในกลางต่อหรือเปล่าแล้วไล่มาที่ไลออนครับออสการ์ชครามดึงไว้แล้วก็ทิมเชนดึงไปเรื่อยกลับตายไปฮะ ไอเทมของไลออนมาเป็นฟอสสามเพิ่มเติมฮะ22-22 ครับ กอนสเตนตีถึงด้านของ tower ต่อแล้วก็ tower 3เลยฮะ
Last long?
ฝั่งด้านทีม EG ไม่มีเคลือบนะ
Middle tower.
นี่เชนครับผมทักมาทีฮะ ก็มาทักหน่อยครับ อย่ามาทึกอย่ามาทัก บาแรกแตกครับ โอ้เป็นเกมเร็วของด้านเอชเบนซะอย่างนั้นนะสเวนครับ ง้างมาชาร์ปชูเตอร์ผมลุมออินไปใส่ดิมซอครับโดนดีช่วยฮะ และตอนนี้ BKB เปิดย้ำต่อเริ่มเปล่าไอ้ครับลูน่าไล่คุยกันต่อไปออสการ์ที่โดนแซฟไปที โรลลิ่งทันเดอร์อุ้ย ชนแล้วก็สวนมาเข้าไม่โดนอีกแล้วทีมเชนออกไปต่อครับออสการ์และเปิดมาก็สเวนพัดลงไปพัดพาผมหายไปหนึ่ง ไล่ต่อครับเอชเบนครับมอนสเตอร์คิววอลคลายวิ่งไล่ฮะแบบป้าครั่ง วันนี้ว่าไงครับอีเคยเปิดมาใส่เต็มข้อไทนี่ครับ ดีดลูน่าทิ้งไปเลยแล้วกันแล้วแต่ว่าตายอยู่ดีแต่สเวนครับตีสดเลยครับไม่มีกอสเตนพัดหายไปอีกหนึ่ง บิยอนก็ไล่ครับเอชเบนไล่ยาวๆสไปเดอร์เล็กแล้วก็สับเน้นต่อใส่เอนชานไม่รอดฮะ
Scanning for enemies.
ใส่พาลาดินซอสดูดเลือดไปก่อนนะสเวนมีกอสเตนครับทอดเอารันเปิดเข้ามาสเวนนี่รอเข้าจังหวะเร็วอย่างเดียวครับ กอสเตนสับๆโอ้โห ไลออนเอาหน้ามาแนบแล้วโดนพัดหายไปเลยฮะชาร์ปชูเตอร์ปิดไปได้อีกหนึ่งครับผมเอชเทนตาย ไล่ต่อที่3ไอครับออสการ์ เอารันทอดบทเข้าย้ำต่อจังหวะนี้ครับอัดเต็มที่อาริซี่ตายครับ บิงหลบครับเอชเบนหลบทั้งสามไอโรลลิ่งทันเดอร์ครับ ไม่ให้เสียจังหวะสับดอกสุดท้าย และนี่สตันเปิดไปสตอร์เมอร์โดดหลบครับอาเบดก็โดนทอดครับผมตัดอยู่ดีและอาวาแลน ตีมย้ำซ้ำๆไอบลาสครับผมนำลอกไปเต็มข้อผมที่นั่นอาเบดละลายไปเลยฮะ แล้วก็ใส่ย้ำต่อผม คุณเกมเบลเพลย์ครับ EG ครับผม พ่ายทางด้านของโนปิงเกม2ครับเสมอกัน 1-1 ครับต่อกันในเกม3
See
easy ป่ะ สุดยอดครับผม